อุ้ยนางเงือกเกาหลีน่ารัก
จะติดเรทบ้างงั้นใครมาที่นี่ก็จะสมหวังเรื่องความรัก
เดินมาถึงแล้ว นั่นไง Skywalk แล้วก็ cable car Busan Air Cruise โอ้โหกลิ่นปู
อ๋อ
boarding area ชั้นที่ 4 Songdo Marine Cable Car Busan Air Cruise guidebook
คือยาวจริง
นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ นั่ง cable car ปื๊ดมาถึงตรงนี้ แต่ว่าเราจะเดินจากตรงนี้ลัดเลาะตรงนี้แล้วก็มาถึงตรงนี้ อันนี้ ticket booth อันนี้ ticket machine ใครอยากจะซื้อเคาน์เตอร์ก็ได้
นี่
ซื้อที่ตู้ก็ได้ English
ซื้อแล้วแต่อากาศไม่ดีก็อาจจะ
ไม่ได้ขึ้นนะ
ตรวจนะโอเค
Crystal Cruise ก็คือเป็นใส ๆ แบบเนี้ย Air Cruise ก็คือไม่มีใส ๆ ที่พื้น Crystal Cruise เราเอาสมมุติว่า one way ก็คือ 17,000แต่ถ้าเป็น
อ๋อ
round trip
อ๋อ
22,000ยังไงก็ต้องซื้อ round trip อยู่แล้วมันคุ้มกว่าอยู่แล้วว่าใครจะไปแล้วก็เดินกลับละจริงปะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเอาเป็น Air Cruise round trip 17,000 แต่ถ้าเป็น
อืม
one way 13,000ลดไปจิ๊ดเดียวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ซื้อ round trip แล้วแหละดีแล้ว มีล็อกเกอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปส่งที่ cable car กันนะ มีล็อกเกอร์เพียบเลย มาเที่ยวเกาหลีไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำเลยนะ
มี
มีทุกที่ ฟรีทุกที่ด้วย นี่ไง cable car แล้วก็ Skywalk
เขาฉลาดนะถ้าเขาไม่สร้าง cable car ปุ๊บตรงนั้นก็เหมือนเป็นที่รกร้างเลยลานจอดรถ
ห้องน้ำก็มีข้างบน ไม่ต้องไปเข้าข้างล่างนะ คนเยอะ ข้างบนสะอาดกว่า
เห็นอะไรเลย
พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เดินเข้าไปทางนั้น เขาก็จะสแกนตั๋ว แล้วก็เดินเข้าไปทางนี้ ต่อคิว ไปถ่ายตรงนั้นให้เพื่อนๆดูก่อน ค่ะละสี่คนเลือกได้ ขึ้นแยกกับคนอื่นก็ได้ อันนี้คืออันที่พื้นเป็นกระจก เรียนเชิญเพื่อนๆขึ้น cable car ได้เลยนะคะ ส่วนเราเราจะขึ้นลิฟต์ อ้าวทำไมเขามาแซงเราล่ะ ส่งเพื่อนๆขึ้น cable car เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถมากินปูตรงนี้ได้ <laughs> กลิ่นปูเต็มๆเลย ปูผัดผงกะหรี่15,000เอง เมื่อกี้ไปส่งเพื่อนๆขึ้นกระเช้าตรงนั้น เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินออกมาทางนี้เป็น Skywalk มีทั้งสองทางเลยทางซ้าย
โอ
แล้วก็ทางขวาโอ้โหแล้วตรงนั้นก็คือชายหาดเดินข้ามสะพานตรงนี้
้ อืม
แล้วตอนนี้เราก็ลอดถ้ำมา
นี่ชื่อ Songdo Beach ถือว่าเป็นชายหาดแห่งแรกๆในปูซานเลยก็ว่าได้เพราะว่าคนพัฒนาเนี่ยก็คือคนญี่ปุ่นซึ่งตอนนั้นอาจจะถูกปกครองโดยญี่ปุ่นอยู่ไงแล้วก็ถนนแห่งแรกๆของปูซานก็คือสร้างขึ้นโดยลิงก์จากที่นี่เข้าไปยัง downtown แล้วก็ชื่อซองโดก็เพราะว่าแถวนี้เป็นป่าที่มันมีต้นอะไรอะ pine tree เยอะไม่รู้คือต้นอะไรนะ
ซองโดนี่คือเป็นชื่อต้นไม้เหรอ
อ๋อ ถ้าเรียกเป็นญี่ปุ่นก็กลายเป็นซองโดนะ
นี่รูปตั้งแต่ปี 1910 เลยนะ
อืม
1920 1938 1965 แล้วก็ข้างบนคือ
อืม
1970 80 มีเรือมีสีละ
อ๋อ
90 2005 ยังไม่มี Skywalk เลยนะ ยังไม่มี cable car ด้วย อันนี้หวาดเสียวกว่า <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่กระจกนะ เราปลอดภัยไว้ก่อน ที่นี่เขามีที่เดินเยอะเนาะ หลายจุดเลยล่ะ
ของบ้านเราก็มีหาดเยอะแยะนะจริงๆที่เนี่ยถ้าไม่มี Skywalk เนี่ยก็ดูเป็นหาดปกติธรรมดานะแต่นี่เขาพอทำมากลายเป็นเด่นเลยอะ
ตรงนี้ Skywalk ปีกซ้าย มี cable car อยู่ข้างบน พาดผ่านตรงนี้ สวยมาก เป็นวิวที่ สวยและฟรี <laughs> ดูวิวตรงนี้ได้ด้วย ไม่ต้องหยอดเหรียญด้วยนะ
เออไม่มีที่หยอดเลย นี่มันดูนางเงือกเกาหลี
อุ้ยนางเงือกเกาหลีน่ารัก
จะติดเรทบ้าง <laughs> พลัดพรากจากชายคนรักก็คือข้างหลัง
เออเนาะ เป็นหนังอะไรสักอย่าง
นางเงือกตรงวอซอนี่ทั้งอวบทั้งเถื่อน นึกออกแล้วแหละทำไมรูปปั้นเนี่ยผู้ชายเขาถึงทำท่านี้เหมือนแบบว่าอย่าเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะรูปปั้นนางเงือกอ่ะมีแต่คนแย่งจับหัวนมกันหมดเหมือนว่าอย่าจะทำแฟนฉันอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม ไม่เขาบอกว่าฉันมั่งฉันมั่ง
เอาบ้างเอาบ้างไอ้คนปั้นนี่สงสัยจงใจแน่เลย
ไม่มันมีประวัติอยู่นั่นไงแต่มันเป็นภาษาเกาหลี
แต่มัน ตรงนี้เหมือนที่โครเอเชียเลยโครเอเชียก็ชอบทำแบบเนี้ยทำแผ่นหินให้มันเรียบๆให้คนลงไปเดินอ่ะ
วิวตรงนี้ก็สวยดีนะ สวยมากๆด้วยอ่ะโหเดินมาไกลมาก อย่าลืมนะวันนี้เราเดิน14 กิโลไปกลับ โอ้สาหร่าย หอยเขาเก็บหอยไปกินนะ นี่ไงอุ้ยอย่าไปแกะมัน
เอ้ย ฮะยังอยู่เหรอ
มันยังมีชีวิตอยู่นั่นไงเขาเก็บหอยไปกินนั่นน่ะ เราไม่ได้จะไปกินเราอย่าไปแกะมันสิแสดงว่าน้ำมันต้องขึ้นมาข้างบนนี้แน่เลยนะ
สมเป็น ประเทศแห่งสาหร่ายที่แบบนี้ก็ยังมีสาหร่ายขึ้น
เออ
แล้วเก็บสาหร่ายไปอบแห้ง
ไม่เป็นไรสาหร่ายถูก <laughs> โอ้โหดินแดนหอยโขดหินตรงนี้นะสวยมากมาก สัมผัสธรรมชาติสุดๆพอเดินข้ามสะพานมาปุ๊บมันจะมี Skywalk สองทางก็คือทางซ้าย แล้วก็ทางขวาเมื่อก่อนอาจจะเป็น Skywalk แค่นี้แล้วก็ต่อเติมป่ะ
อ๋อ เดี๋ยวต่อเติมไปถึงฝั่งนู้นเลยไหม
เปิด6 โมงถึง5 ทุ่มเลยเหรอ
โอ้
มีเรือเป็ดด้วยมีเวทีกลางทะเล แล้วก็มีปลาวาฬชูคอและชูหาง Skywalk คือเส้นสีส้มๆอันนี้คือชายหาดสัมผัสแรกทรายจริงไหมเนี่ย
ไก่นุ่ม
แล้วทำไมทรายมันเหมือนกันทุกหาดเลยวะ
นั่นน่ะสิ
ตอนไปภูเก็ตอะทรายยังไม่เหมือนกันสักที่เลยนะเข้ามาถมปะเนี่ย
ก็น่าจะถม
ที่เดาว่ามันเป็นชายหาดธรรมชาติส่วนหนึ่งลองจับทรายขึ้นมาดู ละเอียดมากอะมีคนมากางเต็นท์นอนเลยจ้า ไส้กรอกเกี๊ยวซ่า
โอ้ย
บาร์บีคิวไม้ละ 5,000 ไส้กรอกเลือด หนังหมู แป้งทอด ปลาทอด 7,000 12,000อ่ะดูเยอะๆจะได้อิ่มกินด้วยสายตา ปลาทอดโอ้น่ากินมากอ่ะ 5,000 8,000อ๋อเขาขายเป็นคูปอง ต่อให้เป็นประเทศปลอดภัยเราก็ต้องระวังกระเป๋าให้เป็นนิสัย เบียร์ ไอศครีมโคน อ้าวคาบับไม่มีลูกค้าว่ะเฮ้ย อ๋อไปตักไอติมหมดแล้วนั่นไง ดูเบียร์ดิทำไมมันขึ้นมาทางก้นน่ะ
เออนั่นดิ
เสร็จปุ๊บแล้วมันมีฝาปิดข้างล่างไงพอเอาแก้วลงไปเสร็จปุ๊บแล้วกดแล้วเบียร์มันก็ขึ้นมาเอง อ๋อมีแบบนี้ด้วย เบียร์แก้วหนึ่ง3,000อันนี้เป็นส่วนของการแล่ปลาดิบ ออกมาเป็นแบบนี้ ปลาดิบแบบนี้ กินกับน้ำจิ้มแบบนี้ โอ้ ทำไม ขว้างทิ้งทำไมอ่ะ โหยปลาน่ากินสุดๆอ่ะ เป็นพวกต้ม
แค่ดูก็อิ่มนี่ดีเนาะ
ๆฮะ โอ้นี่เขาขายปลาเป็นตัวๆเลยอ่ะ อันนี้เหมือนปลาทูเลยอ่ะ นี่เขาหั่นให้ชิม อันนี้ขายมาเป็นแช่แข็ง เหมือนกับเขามีงานอะไร Mackerel Festival อ๋อ
อ๋อมีหน้าเลยมีแต่ปลา
ไอที่เราเห็นก็คือ mackerel
แมคเคอเรลที่แหวกว่ายแล้วชึบเดียวก็มาเป็นปลาดิบให้เรากินบนจาน
ดีจังเลยเนอะเขาแบ่งเป็นโซนๆอ่ะ มีตุ๊กตาปลาด้วย ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น trekking trail แต่ไม่น่าจะใช่ route ของเรา
ดีแล้วที่บอกเป็นภาษาเกาหลี
มีทั้งของกินของใช้เครื่องประดับ เราจะไปถึงที่หมายไหมวะเนี่ยอุ้ยน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ ที่นี่เขาเก่งครีเอทีฟเนาะ กิฟก็น่ารัก เสื้อตัวละ10,000เหรอ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย เดินจาก Songdo Beach ลัดเลาะมาเรื่อยๆ มาถึงตรงนี้ เราจะไปยังไงต่อ
มันเปิดว่า
ทำไมเขาปิดอ่ะ เขาปิดหรือเปล่า ไม่มีคนเลยอ่ะ เนี่ยเขาล็อกเลยอ่ะ
อ้าว
เนี่ยตรงเนี้ย Songdo Seaside Trail เราจะมาตรงเนี้ย ไม่ได้หรอ
ต้องขึ้นไปข้างบน
เขาบอกว่าเนื่องจากเกิดพายุในปี 2020 ก็เลยจะต้องปรับปรุง แล้วก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย ปรับปรุงตั้งแต่ปี 2023 ถึง 2024 อันนี้จีเดานะ อ๋อเขาเข้ามาแล้วเขาออกไม่ได้ เขาไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ เราจะเข้าแต่เขากำลังจะออก
เดี๋ยวเขามีเข้าแล้วออกมีทางเข้าทางอื่นให้ออกไม่ได้ด้วยอ่ะ
อันนั้น
โอ้ปีนออกเลยเว้ย
แสดงว่าเขาเข้ามาทางนั้นได้แต่เขาออกไม่ได้ไง สงสัยต้องเดินตามถนนไปว่ะ เราเข้าไปทางนั้นมั่งไหม ขามาเราเดินมาจากตรงนู้น แล้วอ้อมมาทางนี้ แล้วเจอ cable car แล้วก็ผ่าน Songdo Beach แล้วก็เดินมาถึง trekking trail ตรงนี้ แต่ว่ามันดันปิด เราก็เลยต้องเดินขึ้นมาที่ ถนนแบบนี้
ทางเดินแดงๆเนี่ยมันปิดอ่ะไม่งั้นโกสวยเลยอ่ะ
เนาะ เฮ้ยเขาลงไปได้ยังไงอ่ะ
ผมดูแล้วป้ายเตือนเยอะแยะเพราะว่าคนเกาหลีดื้อไง เดี๋ยวตกบ้างเดี๋ยวหลงบ้างเดี๋ยว
นี่เขามีลวดหนามด้วยนะ อ๋อไม่ใช่ลวดหนามเว้ยแต่ว่ามันก็เป็นลวดอ่ะ แล้วดูนี่ทางเข้า เมื่อกี้เห็นเขาเดินเดินอยู่ เอ้า เฮ้ย หายไปไหนวะ แล้วเขาปีนเข้าไปได้ยังไงไม่รู้ดูดิ ปีนอีท่าไหนอ่ะ
คงประมาณว่ากั้นไม่ทำไมวะมาขวางทางฉันฉันเดินอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว
<laughs> อายุเยอะด้วยนะ
มาขวางทำไมไม่เห็นอันตรายซะหน่อยจิตตกไปได้
เดี๋ยวเราน่าจะต้องไปตรงนั้นอะเหมือนเป็น Skywalk ป้ายใหญ่มากเลยอะพายุล้มมาทีทับคนได้เลยนะ นี่จุดชมวิว เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นก้อนหินรูปคล้ายเต่า ก็เลยเรียกว่า The Turtle Rock ได้รับมาจากนิวซีแลนด์
เพราะว่านิวซีแลนด์เนี่ยเขามาช่วยรบในสงครามเกาหลี แล้วก็มีทหารนิวซีแลนด์เสียชีวิตไปถึง 45 นาย
มันมีทางให้เดินอีกเขาไม่ได้กั้นนะ เราน่าจะมาผิดทางแล้วแหละ แต่ว่าไม่เป็นไรผิดแล้วผิดเลย
ลุงสองคนที่เราเห็นตอนแรกเนี่ยเขาแบบ
ปีนเขาปีน
ปีนมาตอนอยู่กลางป่าเหมือนปิดถาวรมากกว่าตัดบันไดทิ้งไปเลยอ่ะเนี่ยมีแต่หินนะไม่มีบันไดขาดไปเลยอ่ะ
เส้นทางตรงนั้นมันขาดเห็นว่า ดูรถดิ รถพวกนี้คือมาตกปลาทั้งนั้นเลยนะ มีปลาล่วงตัวหนึ่งอะ ตัวเล็กเกินเลยไม่เอากลับบ้านใช่ปะ ตรงนั้นมีร้านขายของแล้วก็มี Skywalk ตรงนั้น เอาปลาหมึกมาปิ้งว่ะ หอมหอมนะ
ตอนแรกนึกว่าร้านขายปลาแต่ไม่เห็นได้วางขายอะไรเลย
เราตกปลาเสร็จปุ๊บใช่ไหม แล้วเราจะปรุงยังไงล่ะ เราก็ไปให้เขาปรุงไง ปิ้งปลาไงเสร็จปุ๊บแล้วก็มานั่งกินหลังรถ
ตรงไหน
มีห้องน้ำด้วย เดินจากที่ตกปลา เราก็จะเดินขึ้นทางนี้ ตรงนี้คือทางเข้าที่ Skywalk เดินมาถึงทางเข้า1,000ใช้ได้ไหม อ๋อ ต้องใช้เงินสด
เงินสดเลย
คำสมิดะ เวลาลมมันพัดมามันจะโยกด้วยล่ะ มีความหวาดเสียวหน่อยๆ ถ้าเราไม่มองข้างล่างก็สิ้นเรื่องเนาะ เป็นตะแกรงยังดีกว่ากระจกนะ
พื้นที่
กระจกหวาดเสียวกว่านะ
นี่เราข้ามมาเกาะนะเนี่ยตรงเนี้ยเกาะ
คนที่ดูแลเขาถ่ายรูปให้ ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บแล้วจัดท่าให้ด้วยทำอย่างนี้นะ ลงรถเมล์ทางนี้ แล้วก็ซื้อตั๋วทางนี้ คนละ 1,000 แล้วก็เดินเข้าทางนี้ ถ้าใครไม่อยากจะเสียค่าเข้าก็นี่มาเกาะรั้วแถวๆนี้ ตรงนี้ก็สวย
เดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟังนะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วก็มีชาวประมงคนหนึ่งในซองโดนี่แหละ วันหนึ่งเขาก็ออกทะเลไปจับปลา แล้วเขาก็เจอคลื่นไปติดที่ถ้ำแห่งหนึ่ง แล้วก็ในถ้ำแห่งนั้นเนี่ยเขาก็เจอผู้หญิงสาวที่กำลังบาดเจ็บ แล้วเขาก็รักษาผู้หญิงคนนั้น Dragon Princess เจ้าหญิงมังกร ก็ต้องการแต่งงานกับชาวนา เอ้ยใช่ชาวประมง แล้วก็สวดภาวนากว่า 1,000 วันที่อยากจะเป็นมนุษย์ แล้วก็ในวันสุดท้ายก็มีสัตว์ทะเลมาขัดขวางการสวดภาวนา เพราะถ้าครบ1,000 วันเมื่อไหร่เนี่ยก็จะกลายเป็นมนุษย์ไง ปรากฏว่าชาวประมงเนี่ยซึ่งอยู่ด้วยกันละมั้งกับผู้หญิงคนนั้นโอ้อยู่มาเป็นพันวันเลยนะ ก็ออกทะเลไปจัดการสัตว์ทะเลตัวนั้นที่ออกมาขวาง แต่ว่าเขาก็บาดเจ็บอย่างหนัก แล้วก็กลายเป็นวิญญาณ ชาวประมงตาย <laughs> ฉะนั้น Dragon King ราชันมังกรเนี่ยซึ่งน่าจะเป็นพ่อหรือเปล่าก็ช่วยคือจะฟื้นชีวิตชาวประมงไม่ได้แล้ว ก็เลยเปลี่ยนชาวประมงที่ตายไปแล้วเนี่ยให้กลายเป็นหินรูปเต่า Turtle Rock แล้วก็อนุญาตให้เจ้าหญิงครึ่งมังกรเนี่ยไปอยู่กับหินรูปเต่านั้นชั่วนิจนิรันดร์ ฉะนั้นคนที่มาที่เกาะเต่าเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันแบบนิจนิรันดร์แล้วก็ได้ความสุขความร่ำรวยใครที่มากันเป็นคู่ก็จะได้สมปรารถนา <laughs> ใครมาที่นี่ก็จะสมหวังเรื่องความรัก
นี่ที่เที่ยวมันจะต้องมี story แบบนี้ ทำให้เราอินกับที่เที่ยว ไอ้ก้อนๆเนี้ยมันเป็นเหมือนลาวาไหม ไหลออกมาแบบเนี้ย
ฉะนั้นแล้วทุกคนที่ไปทางยื่นตรงชายหาดซองโดเนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่ารูปปั้นที่นึกว่าเป็น mermaid เนี่ยไม่ใช่เป็น half dragon ปกติ mermaid เนี่ยเขาจะเป็นหางปลามาจนถึงก้นใช่ไหมอันนี้คือจนถึงก้นเขายังเป็นก้นคนอยู่ <laughs> แต่เขาเป็นหางตั้งแต่ใต้เข่าลงไปคือหางมังกรฉะนั้นรูปปั้นตรงนี้ก็เกี่ยวกับนิทาน
ตรงนี้ก็คือกระเช้ามาลงตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินลงมาทางนี้ แล้วก็เดินไปที่ซองโดยงกุง Suspension Bridge เดินมาจากทางนี้ก็จะเจอลานกิจกรรม แล้วก็ทางเดิน trail ซึ่งเราจะต้องไปทางนี้นะ เดินต่อมาเรื่อยๆ เหมือนเป็นอะไรอะ suitcase ไหม มีห้องน้ำอีกแล้ว ถ้ามันเดินต่อไปมันไม่ใช่แล้วนะ เขาอุตส่าห์ทำทางให้เราดีๆ มันก็น่าจะทางนี้แหละ เอาว่าขึ้นไปสุดแล้วจะเจอวิวอะไรไหม
มันต้องเจอเพราะว่าลงทุนทำซะขนาดนี้
ถ้ามันไม่มีแล้วก็โดนด่าแน่ <laughs> แต่ว่าเขาทำทางให้ดีมากเลยนะ ดูสิ แค่ลุยทางให้ก็พอใช่ป่ะนี่ทำระเบียงให้ด้วยอ่ะ ตั้งแต่มาเที่ยวเกาหลีเนี่ยนะ ไม่มีวันไหนกลับเร็วเลย กลับเกือบดึกทุกวันเลยที่เที่ยวมันเยอะ
นั่นดิ เหมือน
ถึงข้างบนแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ เราคงต้องเดินต่อหรอมั้ง นี่ไงทำทางให้ดีสักขนาดนี้ มันต้องมีอะไรบางอย่าง นี่เรากลับดึกแน่นอน
ทุกรอบเลย
เออว่ะ ที่ก็พยายามบริหารเวลาแล้วนะ ตอนนี้5 โมงแล้วละพระอาทิตย์ตกเร็วด้วย น่าจะอีกนิดเดียวแหละ ที่นี่แมวจรจัดเยอะจัง เอ้า แค่นี้เหรอ นี่คือจุดชมวิวเหรอ หลอกนี่ เดินต่อไปน่าจะไม่ดีแล้วแหละ คือเขาก็ไม่ได้หลอกหรอก แต่ว่าก็นึกว่ามันจะเป็นจุดชมวิวกว้างๆไง อันนี้เหมือนเป็นที่นั่งคุยกันเฉยๆ สรุปก็คือเพื่อนๆไม่ต้องขึ้นมาหรอกนะ
ไม่มีใครเอาขึ้นมาอยู่แล้วล่ะมีแต่พวกเธอ
วิวที่แท้จริงคือตรงนี้แหละ แต่เราเดินขึ้นไปตรงนู้น แล้วก็ไม่ได้เห็นวิวอะไรเลย
คือว่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่อดูวิวจุดนี้
จุดนี้นะ
ที่เหลือไม่เกี่ยว
กลับมาที่ทางเข้า cable car
หรือเขาเพิ่งเอามาวางแล้วยังแกะพลาสติกไม่หมด
Love Rock Garden ตรงนี้สวนหอยทาก ตรงนี้ซองโด Sky Park Busan Air Cruise น้ำปั่น 3,000 4,500 ไส้กรอกชีส อันนี้ซื้อตั๋ว ข้างนอกเป็นที่นั่งกินปิกนิก ตรงนี้เป็นที่ยิงปืน เวเฟอร์ ป๊อปคอร์น สายไหม อุ้ย3,500เองอ่ะ อันนี้แป้งทอด5,000ไก่เกาหลีไหม
เออ เออใช่ครับ
ไก่ 7,000ไส้กรอก4,000บาร์บีคิว5,000โดนัท3,000ไม่แพงเลยเนอะ
อืม
ตอนแรกนึกว่าขึ้นมาแล้วจะมีแต่ของแพงนะ
แต่ราคาเท่ากันหมดทุกที่เลยอ่ะ
เออ ราคาแบบเหมือนข้างล่างเลยอ่ะ อันนี้ไอศครีม3,500 6,500แต่เราไม่มีเวลานั่งกินแล้วว่ะพระอาทิตย์จะตกแล้วว่ะ Songdo Sky Park ข้างในคือเป็นแบบนี้ ก็คือต่อคิวขึ้น cable car Rooftop Sky Harbor ไปไหม ถึงแล้ว rooftop ว้าวสวยมากอุ้ยดูดิ สวยมากเลยอ่ะ โอ้ยวิวสุดยอดเลยอ่ะ อุ้ย <laughs> ออฟสนใจเป็นพิเศษ
ทรงผมคล้ายตัวที่อยู่ข้างล่างแหละแต่ว่ามีขา เป็นกางเกงรูปเกล็ดมังกร
เออว่ะ
แล้วก็ใส่เสื้อ ถือลูกแก้วนี้เหมือนกันทำไมลูกแก้วมังกร
ก็เมื่อกี้อยู่ใกล้ทะเลไงเขาเลยไม่ใส่เสื้อตอนนี้คือเขาอยู่ข้างบนเขา เขาก็ต้องใส่เสื้อ
อ๋อเด็กมาด้วยไง
เมื่อกี้มีคนโยนเหรียญใส่น้ำพุ ที่เห็นตรงนี้ก็คืออันนี้รูปเดียวกัน ส่วนอันนี้ชื่อว่าซูชิมะไอแลนด์คือตรงนู้นถ้าอากาศดีๆจะมองเห็นอยู่ลิบๆน่าจะเป็นเกาะของญี่ปุ่นไหม
เออใช่
เพราะว่าชื่อมันญี่ปุ่นมากเลย
มันไกลมากเลยนะแต่มันอยู่ระหว่างกลางระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่น
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเป็น time capsule ก็คือให้คุณได้เก็บไอ้ความทรงจำอะไรของคุณเอาไว้ในหลอดสีม่วงอันเนี้ยเหมือนเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าคุณอยากจะกลับมาดูคุณก็มาแจ้งอ่ะถ่ายรูปไอ้เบอร์ตรงเนี้ยทางซ้ายเนี่ย3407หรือเบอร์อื่นๆเนี่ยเอาไว้ว่าจะเอาตู้ไหนละมั้งเสร็จแล้วก็เอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ละมั้งจะเอาเบอร์อะไรแล้วเขาก็ปริ้นไอ้ชื่อเอามาแปะเอาไว้ไง
มันเป็น story มากกว่า
ปกติเขาต้องฝังตุ่มฝังดินอันนี้เอามา
นี่ไง เปิดตรงนี้ แล้วก็ใส่ลงไป
อ๋อแต่เพื่อนๆรู้ไหมว่า Time Capsule ของพวกเราเนี่ยก็มีก็คือช่อง YouTube GoNoGuide นั่นเองที่เราได้ฝังความทรงจำของเราไว้ในวิดีโออย่างมากมาย Prince Boy แล้วก็ มีตัวเล็ก Prince ชายแล้วก็มีตัวโต Prince Man คนเดียวกันหมดเนี่ย Le Petit Prince ชาย แล้วก็ Le Petit Prince Boy ออกเดินทางไงออกเดินทาง แล้วก็ Le Petit Prince Man
เออแต่ทำไมข้างบนไม่เห็นมีร้านขายของที่ระลึกเลยอะ ดูท้องฟ้าสิ สีสวยมากอะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว 5:17 ต้องกลับแล้วแหละ เพราะว่าใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะเดินกลับบ้านถึง กลับแล้วจ้ากลับแล้ว เราต้อง speed แบบเร็วกว่านรกเลยอะนี่คือระยะทางกลับบ้านของเรา ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ บ้านอยู่ตรงนี้ ระยะทาง 6.4 กิโล ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 36 นาที ตอนนี้ 5:23 นาที Songdo Beach 5:50 นาที สวยไหม
สวยสวย
เขายังไม่เลิกกันเลยอ่ะ ยังนั่งกินกันอยู่ ทำให้เราหิวไปด้วยเลย Mackerel Festival ไปได้แล้วลูกกลับบ้าน อ่ะเดินแคทวอล์กสิ ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะอ่ะ โอ้ดูแถวดิ นี่คือคนต่อแถวนะนี่ปลาดิบที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ก็คือ 25,000 โอ้ดูคนดิ
ปลายังอยู่อีกเยอะ ถ่ายตู้ปลาไม่เห็นเลย
โอ้โห
นี่ถ่ายตู้ปลาได้
โอ้โห เดี๋ยวนี้คือแถวใช่ไหม เฮ้ย เขารอกันได้ยังไงอ่ะ และนี่คือหางแถวนะ เดี๋ยวเราไปดูหัวแถวกัน ต้องผ่านน้ำตกตรงนี้ก่อน
ปลามันแหวกว่ายอยู่ในทะเลในตู้ปลานี้นะแล้วเขาก็จับปุ๊บเสร็จแล้วก็หั่นปั๊บกลายเป็นซาชิมิทันทีดิ้นดิ้นเสร็จแล้วก็ปุ๊บทีเดียว
แล้วดูคนต่อแถวดิ จากแถวตรงนั้น มาตรงนี้ น่าจะ100 กว่าคนได้อ่ะ100 กว่าคิวอ่ะ และนี่คือต้นตอ เพชฌฆาต เมื่อกี้เขาช้อนจากตรงนี้ใช่ปะ
ยังแหวกว่าย
เสร็จปุ๊บแล้วก็ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะหยิบเสร็จปุ๊บแล้วก็
แล้วก็หยิบ ปึ๊บ ปั๊บเดียว
เฮ้ยเราต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย
ไป เพราะเอาความสดไม่ใช่เหรอพวกคุณอะมาต่อแถวกินเพราะว่ามันสดไม่ใช่เหรอ
เสร็จปุ๊บแล้วเนื้อมันมาอยู่ตรงนี้นี่ ล้างน้ำก่อน เฮ้ยแต่เขาสะอาดนะ มันมีเครื่องล้างน้ำด้วย ล้างน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาแล่อุ้ยยังดิ้นอยู่เลยนะ ซับน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาหั่นแบบนั้น
หั่นเอาที่เปื้อนๆออกขูดเอาเปื้อนๆเกล็ดๆออกไปก่อนแล้วค่อยมีคนไปหั่นเป็นชิ้นๆฟังอย่างนี้
แล้วก็เอาไปซับอีกทีนึง ไปซับให้มันแห้ง มาม้วนม้วนม้วนซับซับ อันนั้นคือแผนกหั่น แล้วก็ใส่จาน 25,000นะ
นะ
ไปอิ่มยัง เป็นจานๆแบบนี้แล้วก็มารับน้ำจิ้ม แถวนี้ก็ไม่แพ้กัน แต่เราจะเดินไปยังไงอ่ะ ขอเดินหน่อยนะ ขอเดินหน่อย ซื้ออะไรกันต่อแถวกันตั้งเยอะตั้งแยะ ปลาทอด แล้วก็แป้งทอด เขามีงานอะไรกัน เหมือนเป็นการแสดงมายากลเฉยๆ แต่ดูเรื่องใหญ่มากอ่ะ
상당한 실력을 가지고 있기 때문에.
เขามีการแสดงกัน
네.